สวัสดีครับ วันนี้เราจะพา ทุกคนขึ้นไปบนตึก
ไปค่ะ ข้างบนเลย ปกติเขาจะต้องซื้อบัตรข้างล่างตรงนี้กันก่อนนะคะ เข้ามาทางด้านซ้าย เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปข้างบนกันแล้วนะคะ ตรวจกระเป๋าก่อนนะคะ ขึ้นลิฟต์กันแล้วนะคะ
やっぱり日常君を好きになった人だね。素敵な人だな、桐崎さん。
กลืนน้ำลายค่ะ กลืนน้ำลายลูก กระจกกระจก
Do you scare height? No? Can you jump down?
Yes, you can.
อ๋อต้องใส่รองเท้าอย่างนี้ด้วยนะคะ ป๊าป๊าโชว์รองเท้าหน่อย ถ้าไปที่กระจกเราต้องใส่รองเท้าแบบนี้ ไปแล้วครับ ดีเนาะไม่ร้อนเลย เดี๋ยวเราจะเดินตรงที่เป็นกระจกกันนะ เราจะลงที่ตรงกระจกกันแล้ว ไปกับป๊าป๊า ป๊าป๊าลงไปสิป๊าป๊า ดูข้างบนซิมีอะไร พาขึ้นไปหน่อยครับ ค่อยๆนะครับ
พาเด็กๆมาเข้าห้องน้ำเด็กๆเห็นวิวครับ ห้องน้ำก็ยังมีวิวให้ดูเลยนะลูก
กันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ไหนลองกินซิปลาต้องโก เคี้ยว เคี้ยวยังไง เคี้ยว
เคี้ยวไม่ได้เลยเหรอลูกเหนียวมากเลยเหรอ เหนียวไหม โอ้โห ทำไมเหนียวขนาดนี้เนี่ย